Congrats on being the first
ยินดีกับน้องลิซ่าด้วยที่ได้เป็นศิลปินเคป๊อปคนแรก เป็นคนไทยคนแรก และเป็นศิลปินเคป๊อปคนแรก แถมได้เป็นศิลปินเดี่ยวคนแรกที่ได้รับโล่จานเงินพันล้าน Spotify ทุบสถิติยอดฟังเพลง Money เกิน 1,000 ล้านครั้งบน Spotify ประกาศเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน ได้มอบโล่ให้กับน้องลิซ่าแบล็คพิงค์น้องลิซ่าสามารถสร้างสถิติได้ตลอดเวลาเลยนะ ยินดีกับหนูลิซ่ามากจริงๆ Spotify Money ได้พันล้านแล้ว พวกเราไปช่วยกันทำให้ YouTube ได้พันล้านด้วยนะ จะได้มีการฉลองทั้ง YouTube ทั้ง Spotify ตอนนี้ทาง Spotify เลือกนักร้องมาแค่ 4 คนเท่านั้น ที่มาเข้าร่วม Billions Conversations แล้วน้องลิซ่าก็สร้างประวัติศาสตร์เป็น the first K-pop soloist ซึ่งก่อนหน้านี้ยังไม่เคยมีศิลปินคนไหนทำได้เลย และศิลปิน K-pop ที่ทำได้ดันเป็นศิลปินสัญชาติไทยด้วยลิซ่าสร้างประวัติศาสตร์เก่งมาก และลิซ่าดูดีใจมาก และดูตื่นเต้นมากที่ได้จานเงินพอมาดูreaction และรอยยิ้มของน้องแล้ว รู้สึกปลื้มปริ่มดีใจมากที่เห็นรอยยิ้มของน้องลิซ่า เราก็มีความสุขไปกับเขาด้วย และน้องมีการทอดไข่เจียวใส่ในจานเงิน น้องประสบความสำเร็จแล้วในการทำกับข้าวไข่เจียว ดูน่ากินมากบลิ้งลิลลี่วันนี้ก็ไม่ต้องกินกับอะไรแล้ว พากันกินข้าวกับไข่เจียวตามรอยน้องลิซ่า เราไม่มีจานเงิน ก็เอาจานสแตนเลสละกันให้มันเหมือนเหมือนกับน้องลิซ่า ถ้าดูลิซ่าทำอาหารแล้วรู้เลยว่าคนไทยแท้จ้า ทำกับข้าวไข่เจียวกุ้ง แล้วก็โรยน้ำปลาตามมาด้วยขนมปังไอศกรีมกะทิ รู้เลยอาหารไทย ลิซ่าสร้างซอฟต์พาวเวอร์อีกแล้วลิลลี่ ตอนนี้ก็พากันทอดไข่เจียวไปตามๆกัน แล้วก็ต้องตามด้วยขนมปังไอติมกะทิ แม่ค้าที่ขายขนมปังไอติมกะทิเตรียมรับมือเลยจ้า ซอฟต์พาวเวอร์แน่นอน
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ